เฮียขายมากี่ปีแล้วคะอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ประมาณสามสิบปี
สามสิบปีค่ะ
ครับผมตั้งแต่รุ่นพ่อ
อ๋อเฮียเป็นรุ่นที่สอง
ครับผม
แสดงว่าสูตรนี้เป็นสูตรของคุณพ่อเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเราก๋วยเตี๋ยวหลอดกระเพาะปลาเฮียมันมีทีเด็ดยังไงเหรอ
ลูกค้าจะชอบกากหมูส่วนใหญ่
ค่ะคือใส่ในก๋วยเตี๋ยวหลอด
กากหมู ใช่
กากหมูก๋วยเตี๋ยวหลอด
ใช่
แล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่คือเครื่องปกติครบทุกอย่าง
ทุกอย่างตรงนี้ใช่ตรงเนี้ย
ค่ะมีอะไรบ้างเฮียไล่ให้ฟังหน่อย
ใช้โป๊ใช้โป๊สับหมูหมักไข่เจียวกุนเชียงนั่นแหละแล้วกระเทียมกากหมูแล้วก็เต้าหู้
เฮียขายราคายังไงเนี่ย
ธรรมดาสามห้า
เออ
พิเศษสี่ห้า
เออ
พอปลาก็สี่ห้าพิเศษห้าห้าก็ใส่กากหมูก็บวกไปอีกห้าบาท
อุ้ย คือเริ่มต้นสามสิบห้าบาท
ใช่ใช่
กระเพาะปลาเฮียเพ้งใส่กากหมูด้วยเหรอคะ
ปกติไม่ใส่แต่ว่าบางคนก็ชอบเขาก็เพิ่มเมาเพิ่มใส่ต่างหาก
ค่ะ แล้วมันจะยังกรอบอยู่เหรอเฮีย
เร็วหน่อยก็กรอบอยู่ถ้าทิ้งไว้นานก็จะไม่กรอบแล้ว
<laughs> อ๋อต้องรีบกินใช่ไหมใส่ปุ๊บกินเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่บางคนชอบใส่ใช้โป๊กระเทียมกากหมูก็อร่อยไปอีกแบบนึง
ค่ะ ไม่เคยเจอเลยกระเพาะปลาใส่กากหมูเดี๋ยวเรารีบกินกากหมูก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะนิ่มนะคะดูกากหมูร้านเฮียค่ะชิ้นใหญ่แบบเอฟเลยดูกินเลย อืมเฮียบอกว่ากระเพาะปลาถ้าใส่กากหมูเนี่ยต้องรีบกินนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่กรอบอร่อยมากรสชาติเข้มข้นเลยมาร้านนี้ต้องสั่งคู่เลยนะคะจานนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะถูกมากเลยสามสิบห้าบาทชามนี้ไม่ต้องพึ่งพริกพึ่งเครื่องปรุงเลยนะคะลองก่อนเลย อืม อร่อยในตำนานเลยอย่างเงี้ยรสอย่างเงี้ย